สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมนะคะ แนวทางเลขดับมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นเลขดับของป้าแมวนะคะ ดับสิบดอกแก้ว ดับสิบรักแรกพบ แล้วก็มีดับนินจาด้วยนะคะ แล้วก็โซยุสั่งดับที่ FC ถามหามา แล้วก็ดับของ @ปกเขียวด้วย ส่วนแนวทางเลขเด่นเลขเด็ดค่ะ ก็จะมีเด่นบนของเจ้าสัวนะคะ แล้วก็ OKล็อคเตอรี่ ภาพปริศนา เลขเด่นนะคะของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพ แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะว่าจะมีสำนักอะไรกันอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูดับบนทุกหลักของสายลมเหนือกันก่อนเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาดับบนให้เลข 8 มา สลากออก 012 ก็ถือว่าผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของสายลมเหนือให้เลข 4 แอดก็ขอบคุณของสายลมเหนือด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่เลขดับบนนะคะของยายผา แนวทางงวดที่แล้วของเขาดับบนทุกหลักให้เลข 6 มา สลากออก 012 ก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของยายผาให้เลข 3ใครชื่นชอบก็ลองแคปเก็บเป็นแนวทางลดต้นทุนได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของดับบนไก่น้อยกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาดับบนให้เลข 3 มา สลากออก 012 ก็ถือว่าผ่านเช่นเดียวกันนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของไก่น้อยให้เลข 1 แอดก็ขอบคุณของไก่น้อยด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของดับสิบดอกแก้วกันเลยค่ะแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข3มาสลากออก012หลัก10ออกเป็นเลข1ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบดอกแก้วของเขาให้เลข4สถิติย้อนหลังของเขาก็ถือว่าผ่านมากกว่าหลุดนะคะก็มีหลุดไปบ้างประมาณ4งวดที่เหลือก็ผ่านหมดเลยนะคะ ส่วนดับสิบรักแรกพบแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข1มาอันนี้ไม่ผ่านนะคะสลากออก012หลัก10ออกเป็นเลข1สถิติย้อนหลังของเขาก็หลุดไปประมาณ2งวด ส่วนแนวทางงวดนี้ดับสิบรักแรกพบของเขาให้เลข2ต่อมาค่ะดับหน่วยบนดอกชบาแนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข6มาสลากออก012นะคะก็หลักหน่วยออกเป็นเลข2ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะดับหน่วยบนดอกชบาให้เลข0สถิติย้อนหลังของเขาก็มีหลุดบ้างนะคะแต่ก็ถือว่าผ่านมากกว่าหลุดอยู่เนาะ ใครชื่นชอบของดับป้าแมวอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ดับล่างทุกหลักของแมงปอกันเลยค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข6มาสลากออก06อันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะเลข6ก็ออกเลขล่าง ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแมงปอค่ะให้เลข2สถิติย้อนหลังของเขาก็มีหลุดบ้างนะคะก็อันนี้หลุดมา2งวดติดแล้วนะคะแต่ที่เหลือก็ยังมีผ่านมากกว่าหลุดอยู่เนาะ แอดก็ขอบคุณของแมงปอด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของดับนินจากันเลยค่ะจะเป็นของแอดโซยุอันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาเจาะดับล่างแล้วก็ดับบนก็ถือว่าผ่านทั้งคู่เลยนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เจาะเลขดับล่างของดับนินจาค่ะจะให้17 15 24 28 33 39 40 42 60 62 73 79 84 88 95 97 51 06 ส่วนเจาะเลขดับบนค่ะจะให้ 1221 3038 4149 5458 7076 8385 9496 0309 2567 ส่วนต่อมาจะเป็นของโซยุสั่งดับค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ก็ให้มาไม่ว่าจะเป็นเจาะดับบนดับล่างก็ถือว่าผ่านทั้งคู่เลย ส่วนแนวทางงวดนี้เรามาดูเจาะเลขดับบนกันก่อน ของเขาก็จะให้ 0990 2528 3438 4041 5456 6267 8384 7078 0696 แล้วก็ 12 ส่วนเจาะเลขดับล่างค่ะจะให้ 0660 1519 2224 3335 4248 7779 9088 9397 5164 ใครที่ตามหาของแอดโซยุอยู่แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของแอดปกเขียวสั่งดับบนดับล่างกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วให้มาก็ถือว่าผ่านทั้งคู่เลยนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บเป็นข้อมูลแนวทางได้นะคะ ถ้าชนเลขเด่นยังไงก็ให้เลือกเลขเด่นเนาะ แอดก็ขอบคุณของแอดปกเขียวด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่ของเลขมองบนเทพบรรลือสูตรขั้นเทพกันเลยนะคะ อันนี้ก็แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มา4ตัว ก็เข้าไปอยู่1ตัวนะคะสำหรับเลข2ส่วนแนวทางงวดนี้เลขมองบนของเขาก็จะให้เลข2เลข6เลข7แล้วก็เลข8ส่วนเลขมองล่างของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้มา3ตัว เลข0ก็เข้าไปอยู่นะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้เลขมองล่างของเขาจะให้เลข1เลข2เลข4เลข6แล้วก็เลข7ส่วนล่างมาชัวร์แนวทางงวดนี้ให้เลข1เลข6เลข7แล้วก็เลข9แอดก็ขอบคุณของเทพบรรลือสูตรขั้นเทพด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เด่นสอนอบนของรามอินทราแนวทางงวดที่แล้วให้มา2ตัวนะคะ เลข2ก็เข้าไป ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นบนของรามอินทรานะคะ ก็ให้มา2ตัวคือเลข2กับเลข4อันนี้เป็นเด่นสอนอบนนะคะ แอดก็ขอบคุณของรามอินทราด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่เด่นบนของเจ้าสัวพันล้านกันเลยนะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มา4ตัว สลากก็ออก1 2เข้าไป2ตัวนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ให้มา4ตัวเหมือนเดิม จะมีเลข1เลข6เลข7แล้วก็เลข8ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของ OKล็อคเตอรี่นะคะ 10 เลขฮิตของเขา อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มา ก็พลาดไปหลุดไปไม่เป็นไรเนาะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ 10 เลขฮิตของเขาจะให้ 92 31 44 17 27 37 52 35 30 แล้วก็ 22 นะคะ แอดก็ขอบคุณของ OKล็อคเตอรี่ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นของภาพปริศนา อันนี้ก็เป็นแนวทางงวดนี้นะคะ ก็ลองดูค่ะ FC ท่านใดแปลได้เลขอะไรก็ลองเม้นบอกแอดบ้างเนาะ ส่วนต่อมาจะเป็นข้อมูลตัวเลขของเขานะคะ ก็ลองดูค่ะ ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลง แอดก็ขอบคุณของภาพปริศนาด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้เนาะ FC ท่านใดต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติม ก็เมนพูดคุยกันไว้ใต้คลิปได้ เดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้นะคะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ